สวัสดีน้องทุกคนครับ วันนี้พี่มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอกันนะครับ ร้านของเรา NDA Shop ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ เป็นร้านที่การันตีรีวิวจากลูกค้ามากกว่า ห้าสิบ คน แล้วก็อาจจะมากไปถึง ร้อย คนก็ได้หรือพันคนพี่ก็ไม่ทราบนะครับ ติดตามชมผลงานเราได้ในร้านค้า Facebook ของเรานะครับ วันนี้สินค้าตัวใหม่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือบาร์บี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีรุ่นไหนบ้าง ประกอบไปด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับสำหรับรุ่นแรกนั้นมีทั้งหมด สาม ตัว นั่นก็คือ นี่ครับ เป็นบาร์บี้พร้อมกับชุดและรองเท้าอย่างดีนะครับ จะเป็นหัวบาร์บี้แท้เลยนะจ๊ะ มีหัวบาร์บี้แท้ หน้าเมคอัพครบ ผมนิ่ม ผมเต็มหัวแน่นอนครับ ส่วน body เป็น body อย่างดีนะครับ สามารถที่จะงอขาได้ แล้วก็เป็น body เนื้อซิลิโคนอย่างดีเลยนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งหน้าเมคอัพเต็มนะครับ ชุดแบรนด์ซิมบ้าอย่างดีนะ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ ต่อมาตัวที่สอง นี่ผมหน้าสวยมากเลยนะครับ นี่ผมด้านหลัง เป็นชุดแบรนด์ซิมบ้าเหมือนกัน มีรองเท้าให้ทุกตัวนะครับ เป็นหัวแท้นะ ต่อมาตัวที่สามครับ ตัวที่สาม น่าสวยมากเลยตัวนี้ ผมยาวนะครับ นี่ตัวนี้ ทุกตัวเราผมยาวหมดเลย แต่ตัวนี้จะผมยาวประมาณครึ่งหลังนะครับ หน้าสวยนะครับ สามารถที่จะสั่นหัวได้ ตามสไตล์บาร์บี้ ตามหัวบาร์บี้แท้เลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คือหัวบาร์บี้แท้นั่นเอง ส่วน body เป็น body ซิลิโคนนะครับ สำหรับรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทเท่านั้น น้องจะได้รับบาร์บี้ไปเลยครับ หนึ่งตัว พร้อมกับ stand stand หนึ่งอัน แต่เป็น stand สีฟ้านะครับ เราจะทำการเลือกให้นะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มไหม คุ้มสุดๆ เพราะว่าหนูได้บาร์บี้หัว เอ่อ เป็นบาร์บี้หัวบาร์บี้แท้หนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับชุดรองเท้าและ stand หนึ่งอัน คุ้มมากๆเลยนะครับ ราคา สามร้อย บาท แถมส่งฟรีแบบ อี เอ็ม เอส อีกต่างหากนะครับ มีแค่ สาม เซตนะ ต่อมาเป็นเซตพิเศษครับ เป็นบาร์บี้แท้ เป็นบาร์บี้แท้เลยนะครับ บาร์บี้แท้เลย ตัวแท้เลยนะครับ มี แล้วก็มีเสื้อราตรีชุดราตรีให้ด้วย ซึ่งบาร์บี้แท้ตัวนี้ผมยาวถึงกลางหลังนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะ แต่ว่าหน้าสวยมาก พร้อมกับ stand สีแดงนะครับ นี่เซตนี้ เซตนี้ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีแบบ อี เอ็ม เอส นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแท้นะ เป็นบาร์บี้แท้ มีตัวเดียวนะครับ เซตนี้เซตเดียว ส่วน เซตนี้มีแค่ สาม เซตเท่านั้น สามร้อย บาท แถม stand หนึ่งอัน ส่งฟรีแบบ อี เอ็ม เอส มี สาม ตัวเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นบาร์บี้หัวแท้ รีบซื้อกันหน่อยนะ หมดก่อนไม่มีแล้วนะจ๊ะ พบกันใหม่ในร้านเรานะครับ อย่าลืมว่า add friend เรามาก่อนนะ ในขายบาร์บี้ราคาถูกมาก บ๊ายบาย